สำคัญคือถ้าวาดยังไม่สวยก็เลยไม่กล้าวาด นั่นคือข้อผิดพลาดอย่างหนักนะครับ เพราะถ้าวาดยังไม่สวยเราก็ไม่กล้าวาด มันก็จะวาดไม่ได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าวันนี้วาดไม่สวย พรุ่งนี้ก็วาดสวยขึ้นสวยขึ้นไง คือเวลาเราเรียนอ่ะ บางครั้งอ่ะ ดูแบบได้ ดูแนวทางของคนอื่นๆได้ แต่หลายๆคนก็จะมีคำถามว่า แต่ผมอยากมีลายเส้นเป็นของตัวเองอ่ะ ผมอยากมีแนวทางเป็นของตัวเองอ่ะ ทำอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นที่จะมีลายเส้นเป็นของตัวเองได้ คือเราก็จะต้องเริ่มฝึกวาด ฝึกตามแนวทางที่เขามีให้ เขาเรียกว่ารูปแบบแพทเทิร์นที่เขามีให้ อย่างเช่น หลายๆคนถามว่าครูจะเริ่มต้นฝึกลายไทย อยากวาดตัวพระตัวนาง อยากวาดไปต่อยอดในงานต่างๆ ควรจะเริ่มอย่างไรดีสำหรับการวาดลายไทยที่จะนำไปปรับใช้อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ ดิจิตอล ลายสัก หรือว่าจะนำไปทำเป็นงานตกแต่งกราฟิกอะไรก็ตาม เบื้องต้นพื้นฐานที่ควรจะมีก็คือลายไทยพื้นฐานนะครับ เราควรจะมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทย ทำไมต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทย เพราะว่าลวดลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์ลิง หรือว่าภาพประกอบต่างๆ ไม่ว่าเฟรมกรอบปราสาทราชวังล้วนแล้วแต่มีองค์ประกอบหรือว่านำลายไทยพื้นฐานไปประกอบเพื่อให้เกิดชิ้นงานนั้นสำเร็จขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานปรับประยุกต์ที่มันเป็นลายไทยประยุกต์ที่จะไปเป็นแบบว่าตกแต่ง product ลวดลายต่างๆ หรือว่าแม้แต่ทั้งไปใช้ในการปรับกับวัฒนธรรมศิลปะอื่นๆ แม้แต่งานลายสักลายแกะสลักไม้ลายอะไรก็ตาม ก็จะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับลายไทยเป็นเบื้องต้นก่อนแล้วการที่จะมีลายเส้นเป็นของตัวเองก็คือการฝึกวาดแล้วก็เรียนรู้การดูตัวอย่างได้ แต่ไม่ได้แบบลอกมาเลยนะ การฝึกเรียนดูตัวอย่างดูเทคนิคดูแนวทาง ฝึกทำไป ฝึกทำไป ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปหลายๆแบบ ฝึกไปร้อยแบบสิบแบบร้อยแบบหลายแบบ จริงๆคนคนฝึกเป็นร้อยเป็นพันรูปเลยนะ ถ้าเราวาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆสั่งสมความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีเริ่มหาจุดที่เหมาะกับตัวเราได้ และความเป็นเรามันก็จะค่อยๆเข้าไปในการทำงานในแต่ละครั้งที่เราทำ ยิ่งเราฝึกเรื่อยๆ ความเป็นตัวเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในงานชิ้นนั้น สุดท้ายเราก็จะมีเส้น แล้วก็แนวทางของเราเอง อันนี้เป็นวิธีการทำให้เกิด เขาเรียกว่าแนวทางการมีลายเส้นเป็นของตัวเองนะ